อ่ะพี่ว่าไหนเก่ากว่าไอ้นี่มันที่เขาตีเก๊กันอยู่ใช่ไหม เนี่ย
อันนั้นผมไม่ทราบ
พี่ได้มายังไง
ใช่ใจเขาก็
แต่มันต้องดูความเก่าก่อนเนี่ยยุคเดียวกันเลยไหมอันนี้ยุคลูกศิษย์เนี่ยยุคเดียวกันเลยเห็นไหมครับ อย่างนี้ไม่เก๊แต่มันไม่ใช่หลวงปู่ศุขราคาก็จะไม่ใช่ปู่ศุข
ดีครับอาจารย์
สวัสดีครับ
ครับผม
เพราะสงสารแกเพราะว่าแกไม่มีเงินซื้อยาผมก็เลยเอามานี่
เอาตะกั่วมา อ่ะพี่ว่าไหนเก่ากว่า เห็นไหมฮะ แท้แต่ว่าไม่ถึงผู้สุข ถ้าถึงผู้สุขต้องเนื้อแบบนี้ ถ้าแบบนี้เป็นพิมพ์อะไรก็ใช่เลยอันนี้ขนาดแค่ปี 2500 ยังเก่าขนาดนี้เลย ใช่ไหมฮะ อันนั้นก็จะเหมือนเนี้ยอย่างเงี้ย ก็คือยุคลูกศิษย์ เห็นไหมเหมือนไหม
ติดตามที่อาจาร
เนี่ยกรุ๊ปเดียวกันเลยไหม
ย์บอกว่าไอ้เนื้อที่ไม่สะอาดไอ้คนเนื้อที่ไม่สะอาดใช่ใจเขาก็
แต่มันต้องดูความเก่าก่อนเนี่ยยุคเดียวกันเลยไหม อันนี้ยุคลูกศิษย์เนี่ยยุคเดียวกันเลยเห็นไหมครับ อย่างนี้ไม่เก๊แต่มันไม่ใช่หลวงปู่ศุขราคาก็จะไม่ใช่ปู่ศุข แต่ถ้าพิมพ์แบบนี้เนื้อแบบนี้ได้ อ่ะพี่จะได้เข้าใจว่า นะ แท้แต่ไม่ถึงยุค นะพอแท้ไม่ถึงยุคก็จะยังไม่ได้ราคา อ่ะมีอย่างอื่นได้ราคาไหม
อันนี้ให้หมอครับ
นะ
อันนี้ ให้อาจารย์หมอ
เท่าไหร่ครับเหมา
อันนี้29,000
ฮะใจเย็นๆก่อนเดี๋ยวงง
ครับผม
เท่าไหร่นะ
29,000
บางทีย่อยมากผมก็ไม่รู้จะเอาไปทำอะไร
อันนี้จะเป็น08ที่ว่ารุ่นหนึ่ง
ไอ้นี่มันที่เขาตีเก๊กันอยู่ใช่ไหม เนี่ย
อันนั้นผมไม่ทราบ
พี่ได้มายังไง
อันนี้เก็บไว้นานเลยครับผมอันนี้
เก็บมาจากไหน
ครับผมแล้วก็อันนี้เป็นโพธันคลาย
โอเค
ครับ
ผมอยากรู้ว่านี้พี่ได้มายังไง
มัน สะสมเก็บไว้ครับ อาจารย์
เป็นพระอยู่ที่บ้านหรือไปเช่ามา
ใช่ใช่ใช่ เป็นพระอยู่บ้านด้วยแล้วก็เช่าด้วย
เอาเฉพาะปู่ทวดเนี่ยอยู่ที่บ้านหรือเช่ามา
อยู่ที่บ้านครับ
อยู่ที่บ้านนะ
ใช่ครับผมอันนี้ก็อยู่ที่บ้านที่ว่าเยอะๆครับผม
บ้านพี่อยู่ที่
ผมเป็นคนใต้อยู่ฉวางอยู่นคร
ฉวางโอเค
ครับผมนครศรีธรรมราชครับผม เพราะท่านคลายนี่ จะขึ้นชื่อที่บ้าน
พอขายทันไหม
ฮะ
อันนี้ทันไหม
อันนี้05นั้นน่าจะทันแต่ว่ามันมีหลายบล็อกเลยครับอาจารย์ ครับผม
ผมว่าไม่ใช่05หรอกมันเป็นลมมันปู
เลยฮะ ผม อันนี้
ดีสิผมชอบเลยปู่ทวดเนี่ย
อันนี้เยอะรู้สึกจะเป็น08ก้ามปูอะไรประมาณนี้ครับผม
ใช่
อันนี้เป็นพระที่บ้านนะ
ผมซื้อเฉพาะปู่ทวดพี่แล้วกัน ด้วยความชอบ ปู่ทวดตรงนี้เท่าไหร่ นี่หลวงพ่ออะไร เอาที่รู้ดีกว่า ซื้อเท่าที่รู้สบายใจสุดแล้ว อ่ะ ตรงนี้เท่าไหร่ครับ เมื่อกี้เหมาหมด 25,000 ถ้าเอาเฉพาะตรงนี้
ไป 29,000
29,000 ถ้าเอาเฉพาะตรงนี้เท่าไหร่ อ่ะอย่างอื่นคืออะไรที่เป็นพระที่เราไม่รู้วะ
ครับเราลองดูตรงนี้ด้วย
อ่ะไปอีกหน่อยเท่าไหร่ครับตรงนั้น
อันนี้ก็16,000ได้ไหมครับ
ฮะ
ครับผม
น่าจะยากหน่อยละ พระแท้ทั้งนั้นนะ
ครับ
แต่พระไม่ค่อยเล่น แท้ทั้งหมด โอเค เอาเนี้ยดีๆเนี่ย นะฮะพี่ตรงเนี้ย10,000ได้ไหม
ขออีกพัน
อ่ะ10,000
ครับ
โอเครู้เรื่อง อ่ะครับ
ครับขอบคุณมากครับอาจารย์
ขอบคุณครับขอบคุณครับเดี๋ยวค่อยๆเก็บพระนับตังค์ก่อนแล้วค่อยๆเก็บพระไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบเนี่ยเหลือปู่ทวดกลับให้พี่ใช้องค์หนึ่ง
อ๋อ เป็นเพจครับผม
เอาไว้ให้แจกแฟนเพจอ่ะโอเคไอ้บีมันเนี่ยเขียนว่าแจก เนี่ยต้องแจกอันนี้เขาให้ไปแจกนะเขาไม่ได้ให้ไปขาย
เพราะผมก็เป็นแฟนเพจเหมือนกัน
เขียนได้ว่าแจก ขอบคุณครับ พี่ไม่ซื้อ8595ไว้อ่ะ
ไม่รู้
โอ้โถไม่บอกเอ้ยสมเด็จมายังเนี่ยชอบเรียนเนี่ยผมชอบมากเลยรอแป๊บ อันไหนเก่ากว่า อันนี้มีเก่าเท่านี้ไหม ฮะ เห็นไหม เห็นไหมนี่ไงเห็นปะ ฉะนั้นต้องมีแบบนี้ไว้ที่บ้านส่องเลย
อันนี้ ยุคไหน
95
95
เห็นไหม ไม่ว่าจะเป็น พิมพ์ไหนก็เหมือนกัน
นี้ก็95
ใช่ ตกใจใช่ไหมทำไม95เก่าขนาดนี้ฉะนั้นสมเด็จโตต้องเก่ากว่านี้ไปอีกแต่ถ้าเราจะหาสมเด็จโตได้เราต้องมี95ไว้ก่อนเพราะถ้าเก่ากว่านี้ก็คือมีโอกาสเป็นสมเด็จโตที่ผมบอกเสมอเอาเลยตีราคาซื้อเลยเอาตังค์ไว้อย่างเดียว
อันเนี้ย นี่ที่เขาคัดมาแล้วใช่ไหม เท่าไหร่ครับ
นะ
อันนี้ ที่เป็นเนื้อจริงๆใช่ไหมครับ
ใช่
ใช่
เรารู้สึกได้ไหมว่าเนี่ยจริง
ครับสวย
โอเค
เนี่ยลองเทแล้วเดี๋ยว
อ่ะนะ ก็อย่างน้อยก็โล่งไปโอเคครับ ขอบคุณครับ
แต่นี้มีแท้ไหม
ฮะ
เดี๋ยวผมจะได้มั่นใจ
อย่างผมจะบอกไงอย่างเงี้ยแท้แต่ใหม่เงี้ยไม่ได้ตังค์จะบอกยังไงอะ
รู้ครับ
ถ้าถามว่ามีสมเด็จโตไหมไม่มีเลย
ไม่มี
โอเค
แต่แท้ใช่ไหมครับ
ใช่
เนื้อดินแบบนี้แท้
ก็หลัง มันเป็นยุคเกจิสร้างเยอะ
เกจิใช่ไหมแต่ไม่ถึงใช่ไหมครับ
ครับ เอาองค์ใหญ่มา ดาราองค์ใหญ่มาองค์ใหญ่นี้สอนได้ทั้งวันนะวันนี้ นี่ถ้าเก่าอย่างนี้ อ่ะ
เนื้อดิน
ไป โอเค
โอ้คนละแบบเลย
คนละแบบเลยเห็นไหมนั่นละ ถ้ามันมีแท้ให้เห็นแล้วก็จะเข้าใจ พอเราไม่มีแท้เราก็ไม่รู้ว่าเก่ามันเก่ายังไง ไม่แปลกไม่แปลกแต่ได้เห็นแล้ว ทำไมสมัยก่อนคนเราต้องไปเดินตามเซียนเพราะเซียนมีของให้ดูไง โอเคโล่งแล้ว โล่งแล้วนะครับผมสวัสดีครับกำลังสงสัยอยู่ใช่ไหมครับว่าหลวงพ่อที่คุณแขวนอยู่แท้หรือเก๊ ส่งตรวจกับ SK Check สิครับแค่องค์ละ100 บาทรู้ผลง่ายๆภายใน24 ชั่วโมง